เปิดตัวเพลงแรกในชีวิต ลูกสาวแห่งชาติ สั่นสะเทือนทั้งวงการลูกทุ่ง ล่าสุดต้นข้าวสุปรียา เตรียมปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิต เพลงพิเศษที่ทำขึ้นเพื่อแฟนคลับทั่วประเทศ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน แอดมินสาวไอจาก Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวร้อนในวันนี้ค่ะ ข่าวใหญ่ประจำวันของเรา คือการเปิดตัวเพลงแรกในชีวิตของน้องต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงวัย 13 ปี ที่คนทั้งประเทศยกให้เป็นลูกสาวแห่งชาติ และถือเป็นก้าวสำคัญอีกหนึ่งก้าวในเส้นทางศิลปินของเธอค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงข่าวเพลงแรกของน้อง แอดมินขอพาทุกคนมาอัปเดตคิวงานของน้องต้นข้าวในวันนี้กันก่อนนะคะ คิวงานประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2565 เวลา 20.00 น น้องต้นข้าวมีคิวขึ้นแสดงในงานฉลองกฐินสามัคคี ณ วัดพังตรู อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี งานบุญใหญ่ที่ชาวบ้านในพื้นที่รอคอยกันทั้งปี โดยปีนี้แฟนคลับจากหลายจังหวัดก็เดินทางมาร่วมงานแน่นขนัด เพื่อร่วมทำบุญและรอฟังเสียงหวานๆของน้องต้นข้าวกันอย่างอบอุ่นค่ะ ต่อด้วยเวลา 22.30 น เวทีที่ 2 ของคืนนี้ คือเทศกาลเทโคนน อัญมณีของดีบ่อพลอย และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี จัดขึ้นที่เวทีการค้าสนามหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการบ่อพลอย เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่คนทั้งจังหวัดรอคอย เรียกได้ว่าคืนนี้ น้องต้นข้าวมีสองเวทีเต็มๆในคืนเดียวเลยค่ะ ไม่ว่างานบุญหรืองานเทศกาลใหญ่ แฟนคลับก็พร้อมใจมอบกำลังใจให้น้องอย่างอบอุ่นเหมือนเดิม นี่แหละค่ะพลังรักของ FC ลูกสาวแห่งชาติของจริงเลย ย้อนบรรยากาศงาน A Fair by เอ ศุภชัยเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา และแน่นอนค่ะ หนึ่งในโมเมนต์ที่ทำให้ชื่อของต้นข้าวสุปรียาขึ้นเทรนด์อีกครั้ง คือการขึ้นแสดงในงาน A Fair อร่อยเกรด A by พี่เอ ศุภชัย งานนี้จัดขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและต้องบอกเลยว่า ห้างแทบแตก แฟนคลับแห่มาให้กำลังใจน้องแน่นทุกชั้นของห้าง และไฮไลท์ของงานอยู่ตรงที่พี่เอ ศุภชัย นักบันมือทองของวงการบันเทิงไทย ได้ขึ้นไปบนเวที พูดถึงน้องต้นข้าวด้วยความทึ่งและชื่นชมสุดหัวใจ เด็กคนนี้อายุแค่ 13 ปี แต่เสียงดีเหลือเชื่อเหมือนกินแผ่นเสียงเข้าไปเลย เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วงาน พร้อมเสียงตะโกน รักต้นข้าว จากแฟนที่อยู่หน้าเวที และที่ทำให้หลายคนยิ่งหลงรักมากขึ้น คือความอ่อนน้อมของน้อง ที่กล่าวขอบคุณเจ้าภาพ ทีมงาน และ FC ทุกคนด้วยรอยยิ้มอบอุ่น
ลูกตา ต้นข้าวอันนี้ต้นข้าว ต้นข้าวอันนี้หน่อย ต้นข้าวอันนี้หน่อยค่ะ หันมาหน่อยเร็ว โบกมือหน่อย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
หนึ่งสองสามลูกหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ถอดแว่นหน่อยลูกถอดแว่นหน่อยถอดแว่นหน่อย อยากเห็นหน้าจังเลย ต้นข้าวถอดแว่นหน่อยลูก ถอดแว่นหน่อยถอดแว่น ให้ถอดแว่นหน่อยเนาะ ถอดแว่นหน่อย เห็นหน้าตาจัง ต้นข้าวถอดแว่นหน่อยลูก ขอถอดแว่นหน่อยถอดแว่นหน่อย เอ๊ะ หันมาหน่อย
เข้าสู่ประเด็นใหญ่ของวัน เพลงแรกในชีวิตของต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือข่าวใหญ่ที่แฟนคลับรอคอยที่สุดค่ะ ล่าสุดคุณพรจิราหลัด39ท้าพลังล้าน ได้ออกมาโพสต์ว่า เพลงแรกของแฮชแท็กต้นข้าวทำออกมาเพื่อขอบคุณแฟนเพลง รอฟังไวๆนี้ค่ะ เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า น้องต้นข้าวกำลังจะมีซิงเกิลแรกในชีวิต เพลงพิเศษที่เธอตั้งใจทำขึ้น เพื่อขอบคุณ FC ทุกคนที่อยู่เคียงข้างมาตลอดเส้นทาง และในเวลาใกล้เคียงกัน คุณปุณณภาพุ่มจันทร์ก็ได้โพสต์เพิ่มเติมว่า สุปริยามหาลาภ episode 3 ได้ฟังเพลงใหม่ของน้องต้นข้าวแน่นอน และจะได้เจอกับพ่อแม่แท้ๆของน้องต้นข้าวด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าครั้งนี้จะเป็นตอนพิเศษที่สุดของรายการเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่แค่เพลงใหม่ แต่ยังเป็นการรวมครอบครัว และส่งต่อความรักจากหัวใจของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่าต้นข้าวสุปริยา และในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยของแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ หลังจากที่หลายคนเฝ้ารอมานานว่า เมื่อไหร่ต้นข้าวสุปริยาจะมีเพลงเป็นของตัวเองสักที วันนี้คำตอบชัดเจนแล้วว่า เพลงแรกในชีวิตของลูกสาวแห่งชาติ ใกล้ได้ฟังกันจริง ๆ แล้วค่ะ แฟนเพลงทั่วประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือซิงเกิลแห่งปีที่ทุกคนตั้งตารอ เพราะเป็นเพลงที่น้องตั้งใจทำขึ้นเพื่อแฟน ๆ โดยเฉพาะ จากหัวใจของศิลปินเด็กหญิงวัย 13 ปี ที่เติบโตมาพร้อมกับความรัก ความศรัทธา และแรงสนับสนุนจากแฟนคลับทุกคน และสิ่งที่หลายคนกำลังจับตาอยู่ตอนนี้ก็คือ รายการสุปรียามหาลาภ Episode 3 ที่กำลังจะออกอากาศในเร็วๆนี้ เพราะคาดกันว่าในตอนพิเศษนี้ น้องต้นข้าวจะเปิดตัวซิงเกิลแรกในชีวิตอย่างเป็นทางการ แอดมินสาวไอเชื่อว่า เพลงนี้จะไม่ใช่แค่เพลง แต่มันคือของขวัญจากหัวใจที่น้องมอบให้แฟนเพลงทุกคน และเชื่อได้เลยค่ะว่า เพลงนี้จะต้องปัง ยอดวิวพุ่งทะลุหลักล้านวิวในเวลาไม่นาน เตรียมหัวใจของทุกคนให้พร้อม เพราะซิงเกิลแรกของต้นข้าวสุปรียา กำลังจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการลูกทุ่งไทย ที่จะไม่มีวันลืม สำหรับแฟนคลับทุกคน อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้น้องเพิ่งหายจากอาการปวดท้องเฉียบพลัน และกลับมาทำงานอย่างเต็มที่อีกครั้ง วันนี้น้องกลับมาพร้อมพลังใหม่ รอยยิ้มใหม่ และทรงผมใหม่ที่น่ารักมาก จน FC ทั่วประเทศหลงรักกันอีกครั้ง ขอให้น้องต้นข้าวมีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทาง และเป็นแสงสว่างให้กับวงการลูกทุ่งหมอลำต่อไปนะคะ และนี่คือเรื่องราวดีๆ จากลูกสาวแห่งชาติต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงวัย 13 ปี ที่ไม่เพียงแต่มีเสียงไพเราะ แต่ยังมีหัวใจยิ่งใหญ่เกินวัย อย่าลืมรอฟังเพลงแรกของต้นข้าว ที่กำลังจะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้นะคะ แอดมินสาวไอขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์เพื่อไม่พลาดทุกข่าวฮอต ทุกเรื่องราวอบอุ่นหัวใจ ของศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่คุณรักค่ะ แล้วพบกันใหม่ในข่าวหน้ากับแอดมินสาวไอคนเดิมคนนี้นะคะ